สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บครับ ในวิดีโอนี้ครับ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการฝังเอกสารต่างๆ ในเว็บไซต์ของเราครับ ยกตัวอย่างเช่นไฟล์ PDF ที่เรากำลังเปิดเป็นตัวอย่างอยู่นะครับ หรือเราจะฝัง Google Sheet ทั้งแผ่นเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเรามีไฟล์ Word ไฟล์ Excel นะครับ หรือว่า Google Doc ก็สามารถฝังได้หมดเลยนะครับ ส่วนวิธีการจะทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ เรามีคอร์สอบรมสร้างเว็บไซต์ด้วย Wordpress นะครับ เป็นเวิร์กช็อปนะครับ ถ้าใครต้องการมานั่งทำเวิร์กช็อปด้วยกัน เรียนรู้แล้วก็ฝึกทำนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ go.inapp.to/wpworkshop ครับ หรือคลิกลิงก์ที่คำอธิบายวิดีโอก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ วิธีการสำหรับการฝังเอกสารต่างๆ ให้เราไปที่ระบบหลังบ้านของ Wordpress จากนั้นไปที่ Plugin ก่อนนะครับ เราไปที่ Add New ได้เลย เราคลิก1ทีครับ พอ Add New นะครับ แล้วก็ Search Plugin เข้ามานะครับ เราจะใช้เจ้าตัวที่ชื่อว่า Embed นะครับผม E M B E D แล้วก็ Press นะครับ แบบนี้ Embed Press เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ Embed Press คนใช้ปัจจุบันประมาณ 80,000 คนนะ แล้วเราก็กด Install Now ได้เลยนะครับ Embed Press นะครับ เป็นค่ายเดียวกับที่ทำตัว Essential Add-on for Elementor นะครับ ก็มีคนใช้เยอะพอสมควร แต่ว่า Embed Press เนี่ยจะเป็น plugin ต่างหากสำหรับฝังได้หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเลยนะครับอย่างเช่น YouTube อะไรพวกนี้ก็ฝังได้นะครับ แต่เราจะเน้นไปที่เอกสารเป็นหลักนะครับ เพราะว่า YouTube เนี่ย Wordpress รองรับอยู่แล้วติดตั้งแล้วก็ activate ได้เลยครับ พอ activate นะครับ เราก็จะเจอกับ setting แต่ถ้าใครไม่เจอนะครับ เราก็ไปที่เมนู Embed Press ตรงนี้ได้เลย ก็จะเจอกับหน้า setting เหมือนกันนะครับ Embedded iframe width นะครับ ตรงนี้เนี่ยหมายความว่าเป็นความกว้างเริ่มต้นนะครับ เราสามารถที่จะกำหนดค่าไปได้ ถ้า 600 มันน้อยเกินไปผมแนะนำเป็นสักเอา 1,200 ไปก่อนนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยอาจจะเป็นสัก 600 นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะกด Save Change ได้เลยส่วน PDF Custom Color เนี่ยปกติมันจะเป็นสีดำมานะครับ ถ้าเราต้องการสีอื่นๆ ก็กด on แล้วก็กด Setting นะครับ เลือกสีได้เลยผมก็จะเลือกเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับผมเอาไว้ให้ดู แล้วก็กด Save Change ได้เลย 1 ที ต่อมาในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับ General นะครับเราไปส่วนของ Setting ก็คือหน้านี้ต่อมาส่วนของ Short Code นะครับ Short Code นะครับจะใช้ในกรณีที่เราใช้ Page Builder ตัวอื่นๆ ที่ไม่ใช่เจ้าตัว Gutenberg กับ Elementor นะครับ ตัวอย่างถ้าผมต้องการฝังเจ้า Google Sheet ที่เรา Copy มานะครับผม Copy มาแล้วแหละเราก็กด Paste แล้วก็ Generate ได้เลย เขาก็จะทำเจ้าตัว Short Code ตัวนี้ให้ แล้วก็กด Copy แล้วก็ไปวางใน Page Builder ที่ไม่ใช่ Gutenberg กับ Elementor ได้เลยนะครับทีนี้มาดูแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มก็จะมีหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น YouTube เป็นยังไง ถ้าเกิดว่าเป็น YouTube มันก็จะมีให้ใส่ API key อะไรต่างๆนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเราคงไม่ได้โฟกัสตรง YouTube หรือว่า Vimeo ที่เป็น video player เหล่านี้นะครับ แล้วลองไปที่ embedded element เลยนะครับ เจ้า element นะครับก็จะเป็นตัวที่บอกว่า เราจะเปิดใช้งานอะไรบ้างนะครับใน Gutenberg นะแล้วก็ลงมาใน Elementor นะครับ ผมก็จะเปิดเอาไว้หมดนะ เพื่อที่เราจะได้มาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยมันใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมปิดโฆษณาตรงนี้ก่อน วิธีการใช้งานนะครับ ผมจะเริ่มจาก Elementor ก่อนละกันนะครับ ไปที่เจ้าเพจนะครับ แล้วก็ all page ที่เราทำไว้นะครับ เราคลิก 1 ทีครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราไปหน้าที่เราทำด้วย Elementor เอาไว้อย่างเช่นผมไปหน้า about ผมก็กด edit with Elementor ขึ้นมา จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมลงมาข้างล่างก่อน แล้วก็สร้างเป็น1 section ขึ้นมาก่อนนะครับผมพอเราสร้างเป็น section ขึ้นมา เราไปที่เจ้าปุ่มโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปหา EmbedPress จะอยู่ด้านล่างครับ เราจะเห็นว่ามี EmbedPress มี EmbedPress Document EmbedPress PDF นะครับ จริงๆเราใช้ EmbedPress เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น PDF ผมแนะนำตัวนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันปรับแต่งได้นั่นเองเราไปวางก่อนปุ๊บเป็น PDF นะครับ Document เนี่ยเป็นไฟล์หรือ URL ก็ได้นะครับ URL เราอาจจะลิงก์มาจากเว็บอื่นก็ได้ที่เขายอมให้เราลิงก์นะครับ แต่ถ้าเป็นไฟล์นะเรากดอัปโหลดไฟล์ได้เลย เราก็เอาไฟล์มาใส่ได้เลยนะครับตัวอย่างผมก็จะ select ไฟล์แล้วก็ไปที่ sample แล้วก็เอา PDF มา ตรงนี้ จากนั้นกด select 1 ที เป็นอันเรียบร้อยครับ ตอนนี้ PDF มาแล้วนะครับ แต่ว่าความกว้างของมันเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็น 600 อยู่เราเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ก็ได้ แล้วก็เอาสัก 100%เลย เอาเต็มหน้าจอนะครับ PDF เต็มหน้าจอมาแล้ว แล้วก็ความสูงของมันนะครับ เราเพิ่มได้นะครับ ถ้าอยากยืดให้มันสูงขึ้น มันก็จะยืดแบบนี้เลย ตอนนี้ก็เป็น PDF แบบสูงขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ Power by เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาคำว่า Powered by EmbedPress เราก็ปิดได้นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ Custom Logo เนี่ยต้อง Pro เท่านั้นนะครับ ส่วน PDF เขาจะมีตัว Control อยู่ด้วยนะครับ Control ก็คือพวกนี้นะ Control เราสามารถเลือก System Default Dark Light หรือว่า Custom ก็ได้ ตัวอย่างถ้า Custom เนี่ย ผมก็จะเลือกสีเลือกสีได้นะครับปุ๊บเลือกเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดไม่สวยแล้วก็เป็นสีน้ำเงินเข้มๆหน่อย ก็จะดูดีไปอีกแบบแล้วก็ Presentation Mode นะครับ ถ้าเอาออกก็คือส่วนนี้มันก็จะหายไปนะ เราลองดูนะครับ ถ้าเอาออกเป็นอย่างนี้นะครับ เราสามารถปรับแต่งได้เยอะเลยแล้วก็ Content Protection เนี่ยใช้ไม่ได้นะ ต้องใช้ตัว Pro เท่านั้นนะครับ Protection ก็คือป้องกัน Copy นะ แล้วก็เจ้า Enable Social ถ้าเรากดปุ๊บ ก็จะมีเครื่องหมาย Social เนี่ยเอามาไว้ให้แชร์นะครับที่ด้านขวาในลักษณะนี้ แต่อันนี้รู้สึกว่ามันจะแฮงก์นิดหนึ่งนะ อาจจะต้องอัปเดตแล้วก็ไปดูของจริงนะครับว่าเป็นยังไงอัปเดตแล้วก็ไปดูของจริงกันสักนิดนึง มาแล้วนะครับ เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ดูเหมือนแฮงก์นะครับ เดี๋ยวผมเอาโซเชียลออกดีกว่านะมันจะได้เป็นปกติเดี๋ยวอัปเดตอีกที แล้วอาจจะไปดูอีกทีนึงพอมันกดอัปเดตลุกปุ๊บ ก็จะสามารถดูอีกทีได้ละ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะมีแฮงก์บ้างนะครับ เวลาที่เราใช้ซอฟต์แวร์เหล่านี้อันนี้คือ PDF นะครับ เราฝังไปละ เดี๋ยวเรากดบวกเพิ่มอีกดีกว่า นะครับ กดบวกเพิ่มอีกทีนี้เราจะฝังอย่างอื่นบ้างนะครับ อย่างเช่นถ้าเราต้องการฝังตัวอื่นๆนะ EmbedPress เนี่ยเป็นตัวกลางๆนะฝังอะไรก็ได้ อย่างเช่นผมมี Google Sheet ผมเอา EmbedPress มาวาง นะครับแล้วก็เอาลิงก์ของ Google Sheet มาใส่นี่เตรียมไว้ละแล้วก็ Copy มาใส่ได้เลยตรงนี้ปุ๊บembed เข้าไปใส่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็น Google Sheet โผล่มาแล้วนะครับ อย่างง่ายดายเลย ตรงนี้นะครับสามารถทำได้ แต่ว่า source name เนี่ย ตรงนี้อาจจะต้องเลือกนิดนึงนะครับ ถ้าไม่เลือกเนี่ยมันก็จะเป็น default เป็นฝังอะไรก็ได้ครับ ทีนี้ลองไปที่สไตล์ดู ความกว้าง600 น้อยไปแล้วก็กว้างๆหน่อย ก็เอาเป็น Google Sheet ที่เต็มหน้าจอแบบนี้ไปเลย ก็สามารถทำได้นะครับ ก็จะแบ่งเป็นแท็บได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ทำไว้ 2 แท็บความสูงถ้าสูงน้อยไปแล้วก็เลือกให้มันสูงขึ้น ในลักษณะนี้ก็สามารถทำได้ กดอัปเดตทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปดูของจริงดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง อันนี้คือ Google Sheet นะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้า Microsoft Word กับ Excel ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลองดูพร้อมกันนะครับ นี่ Google Sheet นะครับ เลือกแท็บได้ด้วยนะแต่รู้สึกว่าผมจะทำให้มันสูงไปนิดหนึ่งนะครับ เลยต้อง scroll กันยาวเลยทีนี้เอาอย่างอื่นบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบเจ้าตัว Google Sheet ออกไปก่อน นะแล้วก็ PDF ด้วย เพราะว่าเกะกะว่าเราลองแล้วมันใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราเอาเป็น 2 คอลัมน์เลยแล้วกันนะ แสดงอย่างละคอลัมน์ เดี๋ยวแสดงให้ดูนะทั้ง Word และ Excel ครับ ตัว Word กับ Excel เนี่ยเราจะใช้เจ้า EmbedPress Document ครับ ใส่เข้ามา ตัว Document เราใส่เป็นไฟล์แล้วก็อัปโหลดไฟล์ขึ้นไปนะครับ อัปโหลดไฟล์นะครับ เราก็จะอัปโหลดจากเครื่องที่ผมเตรียมเอาไว้ก็คือ sample file docx ก็คือ Microsoft Word นะ กด select แต่เวลาฝังตระกูล Microsoft นะครับ ตระกูลนี้เนี่ย มันจะต้องเป็นเว็บโฮสติ้งที่ออนไลน์แล้วเท่านั้นนะครับ หมายถึงเว็บไซต์เราเนี่ยจะต้องเช่าเว็บโฮสติ้งเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราทำบนเครื่องตัวเองนะครับ เจ้าตัว EmbedPress Document เนี่ยไม่มา อย่าลืมครับ ปรับความกว้างความสูงได้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ branding ต่างๆ control ต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเอาธีมสีอะไรในลักษณะนี้ฝั่งนี้บ้าง เดี๋ยวเราลอง Excel กันหน่อย Excel เราก็ลงมาเจ้า EmbedPress Document เหมือนกัน ตรงนี้ Excel นะครับ เรากดอัปโหลดหนึ่งที แล้วเราก็อัปโหลดไฟล์ ตัวอัปโหลดเนี่ย เดี๋ยวเราจะอัปโหลดครั้งเดียว แล้วก็ใช้ทั้ง Gutenberg แล้วก็ใช้ทั้งเจ้าตัว Elementor ได้เลยนะครับ มาละ Excel ลองดูมาไหมปุ๊บ มาเรียบร้อยนะครับ Excel มาละอันนี้ก็คือกราฟที่ผมทำไว้นั่นเอง แล้วก็มี sample sheet ตัวนี้นะครับทำไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือการใช้งานกับ Elementor นะครับ แต่ว่าต้องบอกนิดนึงนะ เวลาที่เราใช้เจ้า EmbedPress Document เนี่ย มันจะไปเรียก Office ของ Microsoft โดยตรงนะครับ เป็น Office Viewer เนี่ย เอามาไว้วิวพวกไฟล์ Word หรือว่าไฟล์ Excel ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถฝังแล้วมันโชว์ขึ้นมาได้เนี่ย อาจจะเกิดจากว่า ในเว็บโฮสติ้งของเรานะครับ หรือเซิร์ฟเวอร์ของเราอาจจะมีการบล็อกเจ้า Office Viewer ตัวนี้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเดี๋ยวเราออกจาก Elementor ก่อนนะครับ การออกจาก Elementor นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวนี้ แล้วก็ exit ได้เลยนะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่หน้าที่ไม่มี Elementor กันดีกว่านะครับ แล้วเราไปลองดูซิเจ้าหน้า Gutenberg ปกติเนี่ยมันใช้งานเหมือนกันหรือเปล่านะครับเราก็ไปที่หน้าไหนดีสร้างหน้าใหม่เลยดีกว่านะครับเรากด add new ขึ้นมา ผมก็จะเป็น test embed นะครับผม อย่างนี้ test embedded แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยกดบวกเพิ่มปุ๊บ browse all เราเลื่อนลงมาซิว่ามีอะไรบ้าง เราก็จะเห็นว่ามี EmbedPress เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ มี Google Sheet ของตัวเองด้วย Google Slide Google Doc แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยใช้นะ เพราะว่า option มันน้อยตัวอย่างนะ ถ้าเราใส่เข้าไปนะครับ แล้วเราใส่ URL นะที่เป็น Google Sheet กด embed เนี่ย มันไม่สามารถเลือกความกว้างตรงนี้ได้ครับ มันเลยเป็นปัญหาว่าเราไม่สามารถยืดไปสุดได้ เดี๋ยวผมจะลบออกก่อน ตัวที่ใช้นะครับก็คือตัวเจ้า EmbedPress โดยตรงนะที่เราใช้เป็นตัวครอบจักรวาลนะครับ ก็คือตัวนี้ EmbedPress ปุ๊บ พอเราใส่ Google Sheet ลงไปแล้วกด embed มันจะสามารถเลือกความกว้างกับความสูงได้นะครับทำให้เรายืดขยายได้อย่างเช่นผมไป 2,200 อย่างนี้ มันก็ยืดออกไปในลักษณะนี้นะครับอันนี้คือ Google Sheet นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราลองทำอย่างอื่นกันบ้างนะครับ เราลองอย่างนี้ เราลองเป็น insert after ดูแล้วก็บวกเพิ่มดีกว่านะครับบวกเพิ่มแล้วก็เหมือนเดิม เราไป EmbedPress แล้วก็ไป PDF ดูบ้างนะครับ ตัว PDF เนี่ยตรงนี้เลย EmbedPress PDF นะเราก็ Media Library ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราอัปโหลดไปละ เราก็เลือกไฟล์ PDF มา เราก็เอามาใช้เลยถ้ากว้างไม่พอนะครับ เราก็เลือกเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปรับเป็น 100%หรือถ้าเราจะเลือก Document Control นะ อย่างเลือกสีเนี่ย Custom เหมือน Elementor เมื่อกี้เลยนะครับ เราสามารถเลือกได้ หรือจะเลือกตรงนี้ก็ได้ เลือกเป็นสีเขียวสดก็ได้นะครับ หรือว่าเลือกเป็นสีเขียวเข้มเข้าไปอีกอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ PDF ต่อมาเดี๋ยว insert after ต่อ insert before ไปละไม่เป็นไร กดบวกเพิ่ม เอา Word กับเจ้าตัว Excel บ้างนะครับแต่เดี๋ยวทำเป็น 2 คอลัมน์ดีกว่านะ เดี๋ยวบวกเพิ่มเป็นคอลัมน์ ผมก็จะบวกเพิ่มเป็นคอลัมน์อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอา 2 คอลัมน์เลย คอลัมน์แรกเอาเป็น embed เหมือนกันนะครับผมbrowse all มาก่อน แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หรือใครจะ search ตัวนี้ก็ได้นะครับ embed ในลักษณะนี้ แต่มันจะเจอ embed press นะครับ ที่มีคำว่า embed เท่านั้นนะ เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาดีกว่า เราจะได้เห็นว่ามันมีเจ้าตัว document ด้วยนะครับผม เอ๊ะ อันนี้รู้สึกจะเลยละ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะครับ document ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปเลยนะ จะลากก็ได้นะ หรือจะกดเลือกก็ได้ เรากด media library แล้วเราก็เลือกเป็น Excel มา อีกฝั่งหนึ่งเราก็เลือกเป็นไฟล์ Word นะครับผมปุ๊บ Document เหมือนกัน แล้วก็ Media Library เป็นไฟล์ Word docx เลือกมาเลยนะครับ ฝังเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่า EmbedPress เนี่ยง่ายกว่า plugin สมัยก่อนมาก ๆ เลยนะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะตรง PDF เนี่ย ถ้าไม่เอา Power by EmbedPress นะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะว่าตรงนี้เนี่ยจะไม่เอายี่ห้อนะครับ เราก็เอา Power by ออกนะครับตรงนี้ เดี๋ยวลองดูข้างบนสิ อ๋อตรงนี้เป็น PDF นะครับ ไม่ต้องเอา Power by โอเค ได้ละนะครับผม ส่วนตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยมีให้เลือกอะไรไหม Document Control ไม่เอา Power by ได้เหมือนกันนะครับDocument Control ไม่เอา Power by ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเอายี่ห้อของ EmbedPress ออกไปได้นะถ้าใครไม่ต้องการโชว์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการฝังเอกสารนะครับต่างๆ ในหน้าเว็บไซต์ของเรา เดี๋ยวตรงนี้ผมขอกด Publish แล้วก็กด Preview ให้ดูเวลาที่ฝังแล้วเป็นยังไงนะครับ เวลาที่ฝังแล้วนะครับ ตอน Preview เนี่ยเราก็เห็นว่าGoogle Sheet มานะครับ Excel Word มาแล้วนะครับ แล้วก็ PDF มานะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ เวลาที่เราใช้งานเจ้า EmbedPress นะครับ สมัยก่อนนะครับ ถ้าเราจะฝังแบบนี้เนี่ยอาจจะต้องฝัง shortcode กันวุ่นวายเลย แต่ตอนนี้เนี่ย EmbedPress จัดการให้เราหมดถือว่าง่ายทีเดียวเลยครับ และถ้าท่านไหนนะครับ มีคำถามก็สามารถสอบถามกันได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้รับชมกันด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมกด subscribe channel ของเรา แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ